ฉันเห็นเธอซื้อมือถือเครื่องใหม่แต่เงินที่ยืมฉันไป ทำไมไม่ยอมคืนมาทวงถามก็บอก
ไหนอ่ะกระดาษสัญญา
อยากบอกเธอว่าฉันมี e-document
เอ่อ e-document คืออะไรกัน
มันคือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นั่นไงกฎหมายอนุญาตให้เราสามารถใช้แทนกระดาษได้เพื่อเป็นหลักฐาน
มีตัวอย่างไหม
อย่างแชทยืมเงินที่เราคุยกันไง
ฉัน delete ไป
แต่ฉัน save ไว้ทัน
เฮ้ย
นี่ ไอ ดี เธอส่วนนี่ ไอ ดี ฉันขอยืมห้าพันจำได้ไหมเธอ
คนที่ทักมันใช่ผมที่ไหน account ของผมมาเพิ่งจะโดนแฮ็กไป
ขอโทษนะครับจะโดนแฮ็กได้ไงก็เห็นเพิ่งโพสต์ว่าซื้อมือถือใหม่อ่ะ
แต่ว่าผมเองยังไม่ได้เงินนี่
โอนแล้วครับสลิปอยู่นี่อันนี้ยอดเงินตรงนี้วันที่
ถ้าเป็นสัญญาก็ต้องมีลายเซ็นสิ
ตอนที่เธอ login user แล้วหลังจากนั้นใส่ password number นั่นสามารถแทนลายเซ็นของเธอเขาเรียกกันว่า e-signature ซึ่งเป็นชุดข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำเอาไว้เป็นตัวเลขตัวอักษรเสียงหรือสัญลักษณ์ใดเพื่อระบุตัวบุคคลที่ทำ e-document นั้นไว้ซึ่ง e-signature มีข้อดีอยู่มากมายประหยัดพื้นที่จัดเก็บเอกสารประหยัดการใช้กระดาษได้เป็นตันประหยัดค่าส่งเอกสารถึงกันประหยัดเวลาชีวิตของท่านเมื่อต้องเซ็นทุกหน้าสัญญาทุกฉบับเจอสัญญาร้อยหน้าเซ็นกันปวดขมับ e-signature อ่านทั้งหมดแล้วกดยอมรับคุณคลิกไปปุ๊บนั่นคือเซ็นจบแล้วครับช่วยลดความเสี่ยงการแพร่ของโควิดอยู่ที่ใครที่มันไม่ต้องมาเจอใกล้ชิดและไม่ต้องสัมผัสเอกสารแม้แต่นิด
ประหยัดทั้งเงินปลอดภัยทั้งชีวิต
e-signature นั้นจะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสองประเภทใหญ่ๆหนึ่ง e-signature รูปแบบทั่วไปซึ่งตัวอย่างรูปแบบนั้นมีอยู่มากมายท้ายในอีเมล
พิมพ์ชื่อ ก็ e-signature
เสียบบัตรใส่รหัส เอ ทีเอ็ม
ก็ e-signature
เขียนลายเซ็นบนหน้าจอ
ก็ e-signature
ใส่ username กับ password
ก็ e-signature
สอง e-signature แบบเชื่อถือได้มีข้อสันนิษฐานว่าวิธีที่ใช้นั้นเชื่อถือได้สามารถบอกได้ว่าคนเซ็นนั้นเป็นใครและเช็คได้ว่ามีใครมาแก้ไขไหมธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานาสามารถทำได้แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะกฎหมายรองรับทำได้เกือบหมดแล้วจ้าถ้ามีข้อสงสัยเดินเข้ามาคุยกับเอ็ดด้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ลองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสนใจเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สามารถปรึกษาเอ็ดด้าได้เพราะเขามีทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมช่วยท่านในการพัฒนานะจ๊ะ